สวัสดี FC ครับ สวัสดี FC ทุกๆท่านทุกๆคนครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮง เนาะ วันนี้ เราเดินทางมาตาม แนวทาง อาจารย์เล็ก เนาะพี่น้องเนาะ ชุดโค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อมารอติดตามนำกันเพราะว่า งวดที่ผ่านมาเข้าทั้ง 90 ทั้ง 60 เนาะ พี่น้อง วันนี้ มารอติดตามนำกัน ครับผมเนาะสวัสดี FC ทุกท่านครับผมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้เรามาตาม แนวทางของอาจารย์เล็กนะพี่น้องเด้อ เนาะโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะพี่น้องเนาะ งวดที่ผ่านมาเด็กขันน้ำมนต์เพิ่น เอาเงินโบราณเงินเก่า สวดนะพี่น้องเด้อ เนาะงวดที่ผ่านมา ให้ทั้ง 90 ทั้ง 60 ครับผม เนาะมีใครเห็นกันบ้างไหม สำหรับอาจารย์เล็กครับผมแตก2งวดซ้อนเลยเด้อพี่น้องเด้อ2งวดติดแล้ว เนาะ งวดนี้ขึ้นนี่รอลุ้นไปนำกัน เนาะ เริ่มพิธีแล้วครับผม มันลุ้นไปพร้อมๆกัน เนาะ สาธุสาธุครับผม สาธุ ด้วยกันครับผม
โอ้
พี่น้อง เห็นเป็นตัวไหนบ้างครับผมเนาะ อันนี้งวดที่3เลยพี่น้องเด้อ
งวดที่ 3เหรอ
อันนี้เป็นงวดที่3เนาะ เข้ามาแล้ว2งวดติดครับ
สวยสวย มันขึ้นสวย
วันนี้เนาะ
โอ้หมวดมือนี่เนี่ย
นี่
ว่ากันเมื่อเดี๋ยวนี้ก็มี
เป็นไง
โอ้แม่งเรื่องตัวเลข8 8
พี่น้อง เป็นยังไงบ้าง
โอ้มีแนวใส่เลยเขียนขัดปัด แขนขัดปัดเอาใส่ยัง
เอารอลุ้นไปพร้อมๆกันพี่น้อง เนาะ
ไปเลยแนวว่างให้
ออกเนาะ
ครับผม
โอ้
โอ้พี่น้องเอ้ยบ้านนี่ เพิ่งเอา
นี่ยังไม่ได้เคลื่อนตัวไหนนะ ตอนนี้แคปภาพไว้ก่อนนะ FC แคปภาพนะคะที่รับชมทางไลฟ์สด โอ้ใจว่าเลย ตัวเป็นวนมาใส่กันเนาะตอนแรกเนาะ ตอนแรกวิ่งอยู่คนละที่นะ
บ่ตอนอย่างเดียว
คือว่านี่คือ
ทั้งแม่งกับจ่อไป
คือว่า
เอาพี่น้อง
ตัวสุดท้ายแล้วงามคักเนาะ
ตัวกลางมันที่แรกตัวกลางมันแดงงามอยู่แต่มันเขียนทับมันบ่แดน
เพิ่นเฮ็ดหัวบ่เหรอ
แม่น
เพิ่นเฮ็ดหัวบ่จานขาดปัด
คันบ่นั่นก็อยู่หม่องเก่าเลยดิ บ่ไป
เหมือนรูปเหรียญเลยเนาะ
ชัดไหมพี่น้อง
ชัดบ่
เอาเดี๋ยวจะเอาขึ้นให้เบิ่งครับผมรอติดตามไปพร้อมกัน
เดี๋ยวจานเล็กจะเอาขึ้น
เย็นจักหน่อยก่อน
ให้ดูให้เย็นก่อน แล้วแคปภาพพอดีเลย FC ส่องสดๆนะ
เป็น 3ตัวตัวนั้นขาดออกแล้วนะ ตัวที่แรก
อืม เนาะ มาดูไปพร้อมๆกันครับผมเนาะ
ไปหมู่คุณก็ได้ไปกับไป
สำหรับ เลข ขันน้ำมนต์
นี่นี่ขาดปัด
อาจารย์เล็กครับผมเนาะว่าจะ
แต่ว่าตัวใด
เออ
เป็นตัวไหนมาวิเคราะห์นำกันพี่น้อง
เลขมันบ่ได้ตียากดิง่ายๆ
โอ้รอบนี้ยิ่งสวย อ้าว กัน
เอาแม่
ปากกาที่ใช้เนี่ยปากกา
ปากกาใหญ่ไหมปากกาใหญ่นกปีกบ่นกปีก
อืม โอ้เจ้าเห็นเป็นตัวนั้น
ก็เป็นตัวนี้ได้มันตีอย่างไร
โอ้
นี่อย่างไร
อืม625เออเนาะเลขสองนี่ติคืออยู่เลยเนาะ อันนี้เลขหก
ทั้งไทยทั้งลาวดีเลยมี ปนกัน
625 695
ที่แดงเป็นที่แดงกันเด้อ
ที่แรกเป็นยังไงจัดขาดปัด
ตัวนี้ขึ้นก่อน ตัวนี้อัน
เป็นยังไงทำแบบนั้น
เป็นอย่างระบาด
หมอแม่จะมันที่แดงนี่มามันเห็นมาเห็นมา
ลายเดิมเลย
นี่
เห็นมา เห็นมา
เห็นบ่
เห็นมา
ไม่กันมันเป็นจังได๋ล่ะ
ตั้งแล้ว ขึ้นควันนี่ขึ้นอันนี้ขึ้นนุ่น อันนี้ขึ้นที่อันนี้สุดท้ายเนี่ยอันนี้ขึ้นควันที่
อันนี้เล่มแรกเล่มสองเล่มสาม ครับผม เนาะ
แม่น
ตัวนี้คือถ่ายมู
เออ
ตัวนี้ขึ้นก้อนมูตัวนี้ถ่ายมู
695
อืมคืออยู่คู่
665
ไฟว่าคือมา
เอาพี่น้องกันไว้
กันไว้อาจารย์เล็กเขียนให้หน่อยเอาปักเอาฟังฟังทั้งนั้นสิ
อะไรก่อน 695 6 อ๋อ ตัวเนาะ
665
665
665พี่น้อง เนาะ
เหมือนหลายตัว
อืม
แต่ว่า6ตัวแรกกับ5นี่ชัดเจนตัวยุคเครื่องนี่
อืม
สิเป็น2ก็ได้
เอาว่างไว้เงี้ย
แต่ว่ากะ หางเหียนพี่น้อง
อืม
คันตัวนี้มันก็หายากโดนแล้ว ซื้อบ่ได้มันสิไปลังเลอันใดแล้วบ่ฮู้คือกัน
อืม
พี่น้อง
แต่ว่าขึ้นสวยอยู่เนาะ
แคปหน้าจอเอาด้วยครับ
ขึ้นงามเลย
เนาะพี่น้องเนาะ
ขึ้นเป็นตัวอีหลีเลย
โอ้ย ไป
มักบ่เรื่อง
เอาแคปหน้าจอพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเลข
เป็นเก่าอยู่ มันเป็นบ่ มันเป็น
แนวทาง
มาแล่น
เนาะ ของอาจารย์เล็ก
บ่ บ่แล่น
มันนี่ให้เก่าตัว
ที่แรกว่ามันสิเป็นเลข
มันนี่ก็ตัวนี้ มันนี่มันเลขสองเก่าตัว นั่นมันนะ
แม่น ที่แรกว่าสิเป็น คิดว่ามันสิเป็นเลขสี่ตัว ได้แทนบ่แม่น มันไปจอดตัวนั้นต่อเลย
แคปหน้าจอครับผม
หางเทื่อมันได้สี่ตัวดิ
อืม
มันบ่ได้สามตัว มันสิเป็นสี่ตัวขึ้นมา
แคปหน้าจอ
หางเทื่อมัน